好好对好好好好ทุกคนครับคลิปนี้ชวนดูไอ้เจ้าตัวนี้คุ้นหลายคนน่าจะรู้จักแหละ好คือถ้าแปลเนี่ยหลายความหมายเลยดี สบายดี ตกลงโอเค ถ้ามาใช้พูดครับเป็นคำพูดสั้นๆมีตัวไหนน่ารู้บ้าง ไป开始对开始好我们开始吧เริ่มครับเริ่มจากตัวแรกพวกเราครับ好的เอ้好的好的พวกเราใช้ตอบรับเลยครับโอเคตกลงมีใครบอกอะไรบางอย่างเรามาครับหรือให้เราไปทำอะไรบางอย่าง好的โอเคตกลงใส่ตะข้างหลังด้วย好的好的เป็นการตอบรับครับอันเนี้ยอาจจะไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่ครับ好吧哎好吧好吧哎你去买咖啡你去买咖啡给我ไปซื้อกาแฟมาให้ฉัน哎好吧好吧哎好吧好吧好吧ก็ได้แต่พอเราดูต่อครับอีกตัวหนึ่งนะ好了哎好了好了อันเนี้ยเสร็จแล้วครับไอ้我好了是吧好了ทำอะไรบางอย่างอยู่ครับเราจะบอกว่าเสร็จแล้ว好了吃好了ไอ้吃กินไง吃好了กินเสร็จแล้ว吃好了ไอ้我吃好了กินเสร็จแล้วต่อมาครับเอาไปขยายว่า好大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 โอ้โหใหญ่มากๆมีอีกนะ哇好漂亮好漂亮โอ้สวยมากๆเลย好漂亮哎呦好漂亮หรือจะเอาเป็นคำไปเลยครับ好吃哎呦好吃อร่อย好吃แต่ถ้าเป็นเครื่องดื่มครับ好喝哎好喝好喝好看是吧哎呦好看看แปลว่าดูหรือมอง好看วิดูดีนะเนี่ย好看สุดท้ายครับอันเนี้ยน่าสนใจเอาคู่กันวางไปเลย好好好好แล้วผมบวก工作好好工作你好好工作好好工作好好ไอตัว好นี่แหละครับตัวที่สองออกเสียงเป็นเสียงหนึ่ง好ไอ好好好好工作ตั้งใจทำงานครับ好好วางข้างหน้า ให้ตั้งใจนะให้ทำให้ดีๆนะ好好学习哎好好学习นี่ตั้งใจเรียนนะเรียนให้ดีๆนะ อย่างเงี้ย好好对什么什么好好工作好好学习โอเคครับสั้นๆประมาณนี้แหละสบายๆนะเรื่องของ好ตัวที่เจอกันบ่อยๆครับแต่ถ้าชอบฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนติดตามพวกเราไว้ครับคลิปหน้าเป็นเรื่องอะไรจะได้ไม่พลาด加油สู้ๆแล้ว再见พบกันใหม่